สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ session ของขอสินเชื่อเผื่อตังไว้นะครับ วันนี้เราก็กลับมาดูที่เว็บของ เจ็ดสองสี่ Insure อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ insure dot เจ็ดสองสี่ dot co dot th นะครับ หรือถ้าหากใครสะดวกนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์นะครับที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็จะกลับมาที่สู่เว็บนี้นะครับ เพื่อดูในรายละเอียดนะครับ อันนี้เป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับของสมหวังเงินสั่งได้นะครับ ซึ่งอยู่ในโครงการแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ TISCO Auto Cash นะครับของธนาคาร ทิสโก้ นั่นเองนะครับ สินเชื่อจำนำทะเบียนรถอันนี้นะครับ ก็คือรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้ครับ แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดสี่เก้า บาทเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะครับ ซึ่งก็ดอกจันไว้นิดนึงนะครับ นั่นก็แปลว่าเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงของโปรโมชั่นนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะครับก็ลองสอบถามดูนะครับว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นแบบ ศูนย์จุดสี่เก้า หรือไม่นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของการทำจำนำทะเบียนรถยนต์นะครับ ก็คือสะดวกรวดเร็วนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการการโอนเปลี่ยนชื่อในเล่มทะเบียน นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าโอนรถนะครับ เพราะว่าค่าอากรในการโอนรถ ค่าประกันภัยชั้นหนึ่งพวกนี้นะครับ ก็ต้องทำเพิ่มนะครับ ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ จากค่างวดนะครับ รายเดือน อัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่ขึ้นไปตามปีรถนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เรียกว่ารถยิ่งอายุเยอะบางครั้งเนี่ยก็จะต้อง เสียอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นไปด้วยนะครับ ใช้เวลาดำเนินการไม่เกิน สาม วันทำการครับ แล้วก็ใช้กรมธรรม์เดิมได้นะครับ เพราะว่าท่านมีประกันภัยกรมธรรม์เดิมอยู่แล้ว ท่านก็ใช้ของเดิมได้เลยนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยต้องเป็นขั้นประกันภัยประเภทสามนะครับ หรือชั้นสามนะครับ ถ้าหากใครสนใจประกันภัยนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยก็คลิกตามลิงก์ได้เลยนะครับ ว่าสนใจประกันภัยนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหาเงินหมุนเวียนระยะสั้นนะครับ เพราะว่าได้เงินระยะสั้นมาท่านก็สามารถที่จะมาปิดบัญชีได้นะครับ เพราะว่าสามารถปิดบัญชีเนี่ยฮะไม่มีค่าปรับด้วยนะครับ ปิดบัญชีก่อนกำหนดก็ได้นะครับ การคิดอัตราดอกเบี้ยก็จะเป็นแบบลดต้นลดดอก นะครับ สามารถเพิ่มวงเงินได้นะครับ โดยนำวงเงินใหม่มาหักปิดบัญชีสัญญาเดิมนะครับ สมมุติว่าเคยกู้ไว้ หนึ่งแสนนะครับ แล้วก็ผ่อนอยู่นะครับ แล้วก็อยากจะได้เงินเพิ่มนะครับ ไปกู้เป็นแสนห้านะครับ ก็ปิดเงินเดิมนะครับ แล้วก็เอาเงินที่เหลือในส่วนต่างของแสนห้ากลับคืนไปนะครับ ผู้ที่ขอสินเชื่อนะครับ ได้ทั้งบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลเลยนะครับ แล้วก็วงเงินกู้ขั้นต่ำนะครับ ก็ได้ถึง ห้าหมื่น นะครับ จนถึง สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นแคมเปญนะครับ โปรโมชั่นนะครับ จนถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับของ เรื่องของระยะเวลาการทำสัญญาแล้วก็อายุรถต่างๆนะครับ ระยะเวลาการผ่อนชำระนะครับก็ตั้งแต่ หก จนถึง เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับ หก เดือนก็ได้นะครับ หรือว่าสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง เดือนก็ หก ปีเลยทีเดียวนะครับ ค่าธรรมเนียมในการกู้นะครับ อันนี้จะมีวงเงินกู้เนี่ยมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดออกมาแล้วนะครับ ไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทางธนาคารหรือว่าสมหวังเงินสั่งได้ก็คิดขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเกินกว่านั้นนะครับ ก็คิดไปตาม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้นะครับ ลูกค้านะครับได้รับเงินภายใน หนึ่ง วันทำการนะครับ หลังจากที่ผ่อนอนุมัตินะครับ โดยที่โอนเข้าบัญชีธนาคารของผู้กู้เท่านั้นนะครับ แล้วก็หมายเหตุนะครับ เห็นไหมฮะว่า ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ เป็นแคมเปญบางช่วงนะครับ อัตราปกติเริ่มที่ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อนะครับ สมหวังเงินสั่งได้นะครับ ของธนาคารทิสโก้นะครับ Auto Cash นะครับ ดังนั้นผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วอยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถที่จะคลิกลิงก์นะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้สมหวังนะครับ ตามที่สมหวังเงินสั่งได้นะครับ แล้วก็ ขอสินเชื่อเผื่อตังไว้นะครับ กรณีฉุกเฉินนะครับ หรือว่ากรณีที่ท่านเอาไปสร้างโอกาสนะครับ ทำให้ท่านเนี่ย มีเงินเพิ่มแล้วก็ร่ำรวยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ และสวัสดีครับ